ความเจ็บป่วยเป็นสิ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในวันหนึ่งเราก็จะต้องเสียชีวิต มนุษย์เดินทางตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตายทุกคน ในหลายครั้งความเจ็บป่วยนั้นเป็นความเจ็บป่วยที่แก้ไขได้และหาย แต่ในที่สุดเราก็จะมีโรคที่เป็นโรคเรื้อรัง หรือโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ การรักษาจึงเปลี่ยนจากการรักษาเพื่อหวังหาย กลายเป็นการรักษาเพื่อหวังประคับประคองอาการของโรค และให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ยังมีอีกหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยที่โรคเหล่านั้นเป็นโรคที่รุนแรง แล้วอาจจะฆ่าชีวิตเขาในเวลาอันสั้น อันสั้นนี้หมายถึงในเวลาเป็นวัน เป็นเดือน ไม่กี่เดือน แต่ไม่ใช่เวลาเป็นหลายๆปีนะครับ หน่วยงานนี้ชื่อว่าศูนย์บริรักษ์
ศูนย์บริรักษ์นะคะจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบในการดูแลผู้ป่วย Palliative Care ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็เราจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ฝึกให้การศึกษาแล้วก็การอบรมเกี่ยวกับบุคลากรเพื่อการดูแลคนไข้นะคะ แล้วก็มีการจัดการความรู้และการจัดงานวิจัย เพื่อให้ดูแลผู้ป่วยให้เข้ากับบริบทของสังคมไทยค่ะ เนื่องจากการดูแลของเราเนี่ยเป็นการดูแลคนไข้ในระยะท้ายนะคะ ซึ่งคนไข้ก็จะมีแนวโน้มที่จะเสียชีวิต เพราะฉะนั้นการดูแลของเราก็คือจะทำยังไงให้ช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านของเขาเนี่ย smooth ที่สุดนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ค่ะ
ศูนย์บริรักษ์จึงนับเป็นหน่วยงานหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลที่เราภูมิใจ เพราะช่วยให้ผู้ป่วย คนใกล้ชิด สมาชิกครอบครัว และสังคมได้เผชิญหน้ากับความจริงตามธรรมชาติว่ามนุษย์ย่อมเปลี่ยนผ่านจากเกิด แก่ เจ็บ และตายทุกคน เป็นการให้การดูแลรักษา เพื่อให้ทุกคนเปลี่ยนผ่านได้อย่างมีความทุกข์ทรมานน้อยที่สุด หรือเป็น caring to transition <laughs>